เขาเป็นคนที่ติดแฟน ซึ่งโบก็ติดแฟน ถ้าเกิดเวลามีแฟนก็คือติดแฟนก็ ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยก็โอเคมันน่าจะดี เขาทำงานกลางวัน กลางวันโบเรียน หลังจากห้าโมงเย็นเป็นต้นไปโบซ้อมลีด ดังนั้นเวลาเหมือนแบบมันมันไม่แมทช์กัน ก็เลยทำให้เวลาเจอกันน้อยลง พยายามที่จะให้ให้ให้มันเหมือนเดิม แต่ว่าก็ก็เข้าใจด้วยที่ว่าเออเขาเขาก็คงอยาก ได้เวลาจากเรา ก็อาจจะด้วยหลายๆอย่าง อาจจะที่เวลาเขา ไปเจอเพื่อนทำทำให้เพื่อนแนะนำเจอคนอื่นๆ ก็อาจทำให้เขาแบบ มีหวั่นไหวบ้าง ก็ไม่ได้โทษเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่า เราไม่ต้องมีหน้าที่ที่ต้องไปรับผิดชอบอันนั้น เราอาจจะมีเวลาให้เขามากกว่านี้ เขาอาจจะ อยู่กับเรามากกว่านี้ เราก็อาจจะ ไม่ทำให้เรื่องทุกอย่างเป็นแบบนี้ ก็เคยถามเหมือนกันว่าแบบเออทำไมทำไมถึงแบบ ต้องเลิกกัน ก็เขาก็ให้เหตุผลว่าแบบอืมมันไม่ใช่ อืมซึ่งซึ่งแบบณตอนนั้นก็ไม่เข้าใจว่า คำว่าไม่ใช่คืออะไร เขาพยายามหนีเรา ซึ่งซึ่งณตอนนั้นก็แบบพอจะพอจะเข้าใจได้ว่ามันคงต้องมีเหตุเหตุการณ์อะไรบางอย่าง เพิ่งเข้าใจว่าแบบอาการแบบอกหัก เครียดกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับคิดมากมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนก็ตอนนี้ก็แบบไม่ไม่ไม่ได้มีใครพอเหมือนแบบพอไม่ได้มีใครก็ ก็คิดถึง คือณตอนนั้นถ้าแบบบอกมาว่า เลิกกันเพราะว่า เขาเจอคนอื่นอาจจะรู้สึกดีกว่านี้อาจจะรู้สึกว่าแบบ เออโอเคเข้าใจมากขึ้นแล้วก็จะรู้สึกว่าโอเคงั้นถ้าถ้าถ้าบอกมาตรงๆก็จะแบบ ยอมให้ปล่อยยอมยอมปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆถ้าลึกๆแล้วถามว่าอยากกลับไปไหมก็อยากกลับไปเพราะว่าทุกวันนี้ก็เหมือนเหมือนรอแต่ว่า ถ้าครั้งนี้กลับมาแล้วแบบ แล้วเขาไปอีกมันคงแบบมันคงเสียใจกว่านี้
ความรักจริงๆมันคืออะไร ใครนิยามที่บอกว่ารักต้องสุขใจแม้สุดท้ายเธอรักใคร แต่แล้วความจริงมันคืออะไร ยอมให้เธอจากไปแล้วทำไม ช้ำอย่างนี้